Get to cry and dream 扉だけの理想街が雑音に溺れはしゃいでも僕は歌い舵を
มากราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมนาย SOLAYE ONlY อีกแล้วจะอยู่เกม Seven Knights อีกเช่นเคยนะครับผม มาหลังจากที่มีการอัปเดต patch วันที่ 24 เดือน 11 นะครับ เดือนพฤศจิกายนนี้ครับ มีน้องเซรามาครับ แต่ผมยังไม่ได้เลยนะครับ แต่ผมจะไปลงอารีนา5รอบครับ อยากเจอน้องเซราในอารีนาจะได้จับ จุดจุดจุดเลยทีเดียวนะครับ <laughs> มา ตอนนี้คะแนนอารีนาอยู่ที่ 3,800 นะครับสัปดาห์นี้อยู่ยากจริงครับ ดูดิ สกอร์แพ้ชนะนี่แบบใกล้เคียงกันเลยทีเดียวนะครับ โอ้โห คือไม่อยากลงเยอะเลยเดี๋ยวแพ้เยอะนะครับ ไปดูผมจะใช้ทีมนี้นะครับ ผมจะเอาลิงกลับเข้ามาครับ เอาพี่ปาร์ตออกครับ เนื่องจากว่า ช่วงนี้เจอซอมบี้บ่อยครับ เจอเทโอ เจอกีพลังเยอะครับ ไม่ไหวครับทีมนั้นคือเนี่ยเป็นผลให้สกอร์ผมมันเป็นอย่างนี้ไง เพราะมันเกือบจะไม่ไหวครับนะ ส่วนลีดผมจะใช้เป็นลีน่าครับ จะได้เอามาเพิ่มเลือดครับ จะให้สไปค์กับลิง มีโอกาสรอดมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็เอสด้วยนะ ก็น่าจะประมาณนี้ครับ โอเค skill ก็หน้าหนึ่งครับ หน้าหนึ่งหน้าสองหน้าสามหน้าสี่หน้าห้าหกยังไม่มาครับ นะ 3,800 5 รอบ let's go มา เจอกับคุณ จัดเทมนะครับ ใช้ไอรีนเป็นหัวด้วยไอรีนนี่หัวนี่งอกไปเลยทีเดียวมาใครไปก่อน ลีนเปิดก่อน ติดปั๊บสไปครับไม่ติดสถานะเลยโอเคเปิด skill ดีครับไร่รำสมใจนึก กินครับสามฮิตโอเคลินฮิตบทครับ ขามาก็ล่วงไปตัวเล่น damage ก็หายไปด้วยซ้ำไปติดป้ายโอเคถือว่าดวงดี skill นี้ครับ5เป้าหมายสลับตำแหน่งสลับแผน ตอบโต้ไหม ตอบโต้ตายไปครับ เพราะว่าเมื่อกี้โดนลิงเป่า ฮิตบทครับ โอเคสไปแล้วจะตายนะ ทูโฟติด speed ไหมติด speed ไหมติด speed ไหมไม่ติด speed ครับ skill นี้5เป้าทะลุปั๊บ5เป้าหมาย มาจนได้ตอบโต้ ยังไม่ตายครับติดโล่อยู่ ยังไง โอ้โหมาใช้ตอนนี้ก็ยังดีครับกี่พลังก็ลงไปทีนี้ก็เหลือแต่พี่เทโอพี่เทโอพี่เทโอยังไง ยังครับ คือที่ผมเอาลิงใส่มาเนี่ยซุนงอคงอ่ะอยากให้มันออก skill ล่างครับ จะได้ไป stun พวกซอมบี้เนาะ พิวเดอะดิเฟนแล้วก็ลิงมันเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะพลิกเกมได้ดีในระดับหนึ่งด้วยนะ โอเค ติดมาพลาดครับ ทีนี้ก็รอ turn มันหมดครับ มา เฟลเวล มา ยังไงครับ มาดูกันว่า 5 รอบนี้ ผมจะได้เจอเซรานะครับนะ น้องเซราพาราเซตามอลนะจ๊ะ อันนั้นมันพาร่านะครับ <laughs> ยังเล่นไม่จบอีมุกบ้าบอคอแตก <laughs> เออเว้ย แล้วก็มีคลิปหนึ่งน้องเขามาพูดนะว่าพี่ผมชอบเสียงพี่มากเลย เสียงพี่มันฟังดูมันขำ เสียงมันขำตรงไหนวะ แต่เอาจริงๆคือผมเป็นคนที่ชอบพูดมุก แปลกๆครับ เป็นตั้งแต่สมัย ที่ผมเรียนละ เพื่อนๆก็แบบเฮ้ยมึงพูดอะไรวะ มุกมึงแปลกว่ะอะไรเงี้ย ผมก็ชอบพูดอย่างเงี้ยเนาะนะ ก็ คือมันคือตัวของผมแหละนะ นี่แหละคือตัวผม การพูดของผมก็เป็นอย่างนี้แหละครับ ยังไง skill บน โอเค พายุแห่งความสิ้นหวังเรื่อง3 turn 4เป้าหมาย2ฮิตนะครับผม เทโอก็ตายไป โอเคครับ 1-0 ชนะไป ใช้เวลาไป 3 นาทีนะครับ โอเค thank you very much Siren Alarm โอ้ ได้ค่าชื่อเสียงบวก5เลย เพราะว่ารอด 5 ตัวไป เกมที่2ครับ เจอคุณเด็ก Exo Freeze นะครับ คนนี้น่าจะเป็นคนไทยเปล่าวะ ใช้ไอรีเป็นหัวอีกแล้วนะครับตรงท้ายเอ้ย โดนซุนเอ้ยซุนของโดนเอสร่วงครับ โดนเอสด้วย see you again ยังไง มาครับ skill นี้ สลับตำแหน่งไป ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ เพราะว่ายืนหน้าครับ ติดไหมติดไม่ติดอัมพาตไม่ติด skill ครับ เพราะว่ามี buff spike อยู่ โอ้โห เอสยืนหน้าค่อนข้างจะถึกครับ โอ้โห เสียดายมันมี buff spike ครับ ไม่ติดสถานะครับ ไม่เจอตอบโต้ด้วย โอเค โอ้ skill นี้ครับ ไม่น่าจะโดนลินนะ เพราะว่าลินอยู่ล่างสุดครับ นะ ตำแหน่งที่ลินยืนอยู่ตอนนี้เป็นตำแหน่งที่โดน skill ยากที่สุดครับ ล้วงไม่ถึงล้วงไม่ถึง ยังไง ใช้ไปใช้กลับไม่โกงแต่ของเขาน่าจะแรงครับ เพราะว่าเขายืนหลังอ๋อแรงครับ แต่ลิงมีเกิดครับ ไม่เป็นไร You can see me เนี่ยแหละครับ spike ของผมเซเว่นไนท์ 7K ตัวแรกของผมที่เป็น C10 โอ้ย skill นี้ น่าจะหายหมดแผงครับงานนี้ โอ้ยกระตุกครับ โอ้ยโอ้ย skill มันรุนแรงมาก คอมมันกระตุก เฮ้ยลิงไม่ตายเว้ย เป็นเรื่องมหัศจรรย์ที่ลิงไม่ตาย ลิงตายครับ มา ติด speed ไหม โอ้ยโอ้ยมันกระตุก โอ้ยกระตุกอะไรวะ มันกระตุกอะไรของมันเนี่ย ว้าเว้ย ติดตาบอดไป ยังไงครับ เก็บได้ไหม โอ้ยมันกระตุกอ่ะ โอ้ย อะไรวะ ติดตามต่อไป สงสัยคราวหน้าผมต้องรีคอมก่อนแล้วครับเมื่อกี้ผมเพิ่งปิดงานนะครับเพิ่งทำงานเสร็จปุ๊บปิดโปรแกรมงานไปปุ๊บแล้วก็มาอัดเกมเลยแม่งกระตุกชิบหาย โอเคบท turn โอเค 2-0 นะครับ กระตุกหน่อยก็ขออภัยแล้วกันเนาะ เฮ้ยเซ็ง เดี๋ยวแม่งก็อัดคลิปกระตุก เมื่อตอนกลางวันก็อะไรวะอัดคลิปแล้วก็เสียงแตกได้อัดใหม่แม่งเลย ปัญหาการอัดคลิปนี่เยอะจริงๆเจอคุณฮุก09999ต่อติดตายนะครับ ใช้น้องตุ้มเป็นหัวก็คงจะเพิ่มพลังโจมตีเวทครับโอ้โหเวททั้งทีมครับตอนนี้ ยังไงโอ้โห speed เยอะ เช็ดเก้ คาม่าผม speed ค่อนข้างจะน้อยครับ ผมลืมเปลี่ยนเอาคาม่าออกดีไหม คาม่า speed มันต่ำครับ เดี๋ยวผมเอาคาม่าออกดีกว่า เนมาสิทธิ์ลิงล่วงครับดีนะพี่ปั๊บยังไม่ได้ปั๊บ ยังไงยังไง โอเคพี่ปั๊บไปปั๊บครับตอนนี้ยิงมาแล้ว โอ้โหแรงแรง อู้ ยังไงครับยูแกนซีบี ล่วงไหมไม่ลงสักตัวไม่เข้าสักตัวไม่ติดสถานะด้วยแม่งเอ้ย โอเคพี่ปั๊บปั๊บตอนนี้ครับ ยังไงครับใครออก skill ไปฟังผม โอ้ skill เดียวออกทำมาทำไมแล้วไม่ตายด้วยนะ ผมนี่ปวดหัวแป๊บ เจ็บครับ ออก skill ไม่ค่อยดีไว้ตานี้ ลิงไม่น่าจะล่วงนะโอ้โหเกือบเว้ยแต่นิดนึงเขาเอาครับ 2-5ครับตอนนี้ จังหวะนี้ 2-5ก็สู้มา see you again skill นี้ติด speed ไหม โอเคไม่ตายพี่ปาถึกเว้ย พี่ปา40นะ 2 4 ลิงตายครับแต่ลินยังไม่ล่วงครับเพราะว่าฮิตยังมีอยู่สะท้อนไหมไม่ตอบโต้ด้วยโดนเขา speed อีก ยังได้ยังได้ยังได้เนี่ยแหละครับลิงพลิกเกม ชนะไปครับ 3-0 ครับโอเค thank you คุณฮุก0999นะครับผม มา เกมที่4ครับมาดูดิว่าเราจะเจอเซราไหม เจอกับคุณวีตูรี่นะครับคะแนน 3,807 นะครับใช้คริสเป็นหัวนะครับเพิ่มกายภาพเพิ่มเวทมนต์ไม่เจอ ซาร่าโดนใครเอ้ยเหลือ1โดนซ้ำไม่ซ้ำครับแต่ว่าติดตามแบบ2คนโอเคเอสไฮอย่างนี้เนี่ย น่าจะไปหวันละ โอเคยกโล่ด้วยอย่างนี้ก็จบครับลินออก skill ไหม ลินออก skill ไหมลิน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 ไม่ลินครับแต่เป็นริงแทงนะครับ โอ้โอ้โอ้ย เจ็บไม่ล่วง เจ็บนิดหนึ่งอ่ะ ไม่ค่อยแรงนะครับ ดูจากเลือดเอที่ลดไปได้ครับ โอ้โห skill ดีครับ คริสก็ตายสิครับงานนี้ โห skill นี่เหมือนโกงครับ มา โดนลิ้นไหม โดนลิ้นจนได้ครับ เกาะลิ้นหมดครับ ตอบโต้ไหมตอบโต้ลิ้นกับตอบโต้ค่อนข้างจะสูงครับ ลิ้นเขาเกิดหรือยังอะเหมือนจะยังไม่เกิดนะครับ โอ้ตายละ ไม่แน่นะครับเนี่ย ลิ้นไม่ออก skill อะประเด็น อ๋อเฮ้ยนั่นไงกูว่าแล้วลิ้นไม่ออก skill มันเก็บไม่ได้ครับ เอาแล้วมา แล้วลิงผมตายไปแล้วด้วยนะประเด็น โอ้สวยแล้วครับ งานนี้ไม่สวยแล้วครับ แรงครับ stun ด้วยจบครับ ลินไม่ออก skill ประเด็นตายครับยังอยู่ได้ โอ้ย skill คาม่าก็ไม่มีครับ แล้วคาม่าผมแค่30แล้วเมื่อกี้ผมบอกว่าผมจะเปลี่ยนตัวลืมเปลี่ยน เดี๋ยวจบนี่เดี๋ยวเปลี่ยนตัวละ จะเปลี่ยนเอาเดลโลนลงแทนครับ แต่เดลโลนมันก็ชอบสับซอมบี้อีกลองดูสักตาไม่เป็นไร เพราะผมชนะไป3แล้วไม่เป็นไรเนาะแพ้2ไม่เป็นไร มาลองดูขอเปลี่ยนหน่อย มันไม่ค่อยโอเมื่อกี้ผมเห็นสังเกตมาตาสองตาละ ไหนวะ นี่ครับเดลโลน speed มันสูงกว่า คาม่าไง นี่คือทีม อารีนาหลักของผมมาก่อนเลยปะ เกมสุดท้ายครับเกมที่5อ๋อเจอเดลโลน ร่างอวตาร นี้ด้วยมาครับ คุณซีฮอ อ่านถูกป่าวะ ไม่มีสไปมาก็ติดสถานะไปติด2ตัว ยังไงครับบัฟกัน5เป้ามาพี่ปาร์ตไม่เจอเซล่าเลยวะ โยเอ็น34ครับติด speed ไหมติด speed เพราะว่า speed ค่อนข้างจะสูงนะคะ แล้วตอนนี้ผมใส่1ตอบโต้กับ1เลือดให้กับเดลโลนนะครับเพราะว่าผมเอาเดลโลนไปตีมังกรนะครับ โอ้มันตีแรงว่ะ เอสเปิด skill อย่างนี้ดีไหมเนี่ย เหมือนจะดีนะครับ หลัง buff ของพี่ปาร์ตไป เจอไส้ กลับ อึ๊บ โอ้ล่วง1ครับตอบโต้ครับ ไม่เหลือ1ครับมันค่อนข้างจะถึกนะเนี่ย โอเคติดใบกี่ตัวครับ โอ้ติดใบทั้งแผงครับเหลือเทโอตัวเดียวครับ Wind of the Night โอ้โหแรงมันยืนหลัง แล้วมันยังไม่ตายเนี่ยคัมโฟเนมาซีดโอ้โอเคคลิปเอสได้ครับ ยังไงตอบโต้ไหมไม่ตอบโต้เว้ย โอ้โหเรามาเร่งเธออย่างนี้ ดีนะย้ายมันมายืนหน้าครับโอ้โหเดโรนไม่ร่วงครับเนี่ยนะครับการใส่หนึ่งเลือดครับ ถ้าเป็นปกติที่ตายห่าไปครับเดโรนทูโฟล โดนใครเอ่ยไม่โดนซ้ำ นั่นแหละ เอาแล้วเว้ย มา ติดสตันครับ ร้อยเทิร์นมันหมดครับเพราะอย่างน้อยลินผมก็ ฮิตลินยังไม่หมดครับ ถ้าเกิดลินโดนตีก็มีโอกาสที่จะตอบโต้ไปแล้วก็ติดตาบอดอีกนะครับ ประมาณนั้น นี่ก็รอเทิร์นหมดครับ เดโรนไม่ร่วงอ่ะ เจ๋งจริงครับหนึ่งเลือด ทีมตีมังกรครับตอนนี้เดโรนไม่ค่อยได้ใช้ แต่ตีมังกรครับเอากลับมาใช้อารีนาครับสักหน่อยไม่เจอเซรา ไม่เจอเซราก็ไม่ไหนนี่ครับดูดเลือดครับ <laughs> ใส่ดูดเลือดเพราะว่าไปตีมังกรเนมาซีด ติดใบไหมติดสปีดไหม ติดไป โอ้โอ้โอ้ย เอ็น โอ้จบได้ละมั้ง โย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  โอ้ยไม่จบสักทีเว้ย โอเค thank you คุณซีห่าวมากครับ ก็ชนะไป 4-1 ครับ ทีมนี้มันก็ยังพอจะอยู่ได้นะครับแต่ว่าผมยังไม่ได้เจอเซราครับอันนี้ก็ยังพูดอะไรมากไม่ได้ เพราะยังไม่ได้เจอโอเคครับยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านมากครับสำหรับสกอร์ 4-1 นี้ ตอนนี้เท่าไหร่วะเนี่ย35โอเคผมลงเกิน50อะแล้วก็อัตราชนะมากกว่าอัตราการแพ้ก็ไม่ตกระดับชั้นนะจ๊ะ โอเคครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังกันยังไงก็ฝากติดตาม channel SOLAYE กันเรื่อยๆนะครับเนาะ โอเคใครมีอะไรเพิ่มเติมก็ให้เพิ่มในช่องคอมเมนต์นะจ๊ะเดี๋ยวผมจะเข้ามาตอบเนาะถ้าผมมีเวลาโอเคจ้ะบ๊ายบายเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายจุ๊บๆ
Get the crying dream 扉だけの理想街が雑音に溺れはしゃいでも僕は歌い。